สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับสาระดี กีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้เราจะพาไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการลูกยางเยาวชน เช้านี้เรามีรายชื่อ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้าย ที่จะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก โดยเจ้าภาพปีนี้คือประเทศชิลี ที่จะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองหลวง Santiago ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ชิลีได้รับเกียรติให้จัดการแข่งขันระดับโลกของ FIVB ค่ะ สนามแข่งขันหลักจะอยู่ที่กรุงซันติอาโก เมืองหลวงของประเทศชิลี และยังมีอีก สาม เมืองที่อยู่ระหว่างพิจารณาเป็นเจ้าภาพร่วมรอบแรก ได้แก่ วินยาเดียวมา หรือวาปาราอิโซ รังคากัว และซานเฟลิเป โดยแต่ละเมืองจะรับหน้าที่จัดกลุ่มละ หก ทีม เพื่อให้แฟนวอลเลย์บอลในทุกภูมิภาคของประเทศ ได้สัมผัสบรรยากาศลูกยางโลกอย่างใกล้ชิด รายการนี้ถือเป็นครั้งที่ สอง ของการแข่งขัน U สิบเจ็ด หญิง หลังจากครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจีนคว้าแชมป์โลกสมัยแรกได้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนปีนี้ ยี่สิบสี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย มาจาก ห้า ทวีปทั่วโลก ทั้งเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกาใต้ และโซนนอร์เซกา อเมริกาเหนือกลางและแคริบเบียนค่ะ
เริ่มที่เอเชียหรือ เอ วี ซี ตัวแทน หก ทีมคือ จีนแชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ ญี่ปุ่นรองแชมป์ ไต้หวันอันดับ สี่ เอเชีย เกาหลีใต้แชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวครั้งแรก ฟิลิปปินส์ทีมดาวรุ่งจากอาเซียน และไทยที่ได้สิทธิ์จากอันดับโลก FIVB หลังจบอันดับ สิบเอ็ด ในรายการปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แอฟริกาประกอบด้วยอียิปต์ ตูนิเซีย และแอลจีเรีย สองทีมหลังเข้าร่วมเป็นครั้งแรก ยุโรปได้แก่โปแลนด์ อิตาลี เช็ก ตุรกี โครเอเชีย และสเปน หลายทีมอยู่ในท็อป สิบ ของโลก อเมริกาใต้เจ้าภาพชิลี เปิดบ้านครั้งแรก ร่วมด้วยบราซิล เปรู และเวเนซุเอลา และโซนนอร์เซกา อเมริกาเหนือกลางและแคริบเบียน ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา โดมินิกัน โปโตริโก และเม็กซิโก สุดท้ายคือ สอง ทีมที่ได้สิทธิ์จากอันดับโลก FIVB ได้แก่ไทยและอาร์เจนตินา ซึ่งทั้งคู่เป็นทีมที่มีอันดับโลกสูงสุดในรุ่นอายุ U สิบเจ็ด ที่ยังไม่ผ่านรอบคัดเลือกทวีปค่ะ สำหรับทีมชาติไทย ถือว่าได้ตั๋วใบนี้มาจากผลงานอันต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะในศึกชิงแชมป์เอเชีย U สิบหก ที่ประเทศจอร์แดน สาวไทยพลาดการเข้ารอบโดยตรง หลังพ่ายฟิลิปปินส์ไป หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ สิบเก้า ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ในเกมชิงอันดับ ห้า แม้จะต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่สุดท้ายยังไม่สามารถเก็บแต้มสำคัญได้
อย่างไรก็ตามคะแนนสะสมจากผลงานเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทีมไทยจบในอันดับท็อป สิบสอง ของโลก ยังคงสูงพอที่จะส่งผลให้ได้สิทธิ์เข้าสู่รอบสุดท้าย ในฐานะทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดในรุ่น U สิบเจ็ด ถือเป็นบุญเก่าที่เด็กๆ รุ่นก่อนสร้างไว้ด้วยเหงื่อและความมุ่งมั่น จนส่งแรงต่อถึงรุ่นนี้ค่ะ การกลับมาแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ จึงเป็นทั้งโอกาสและบทพิสูจน์สำคัญของทีมเยาวชนไทย ว่าระบบลูกยางของเรายังเดินมาถูกทางหรือไม่ ทั้งในเรื่องของการเก็บตัวระยะยาว การปรับแนวทางการฝึกซ้อม การพัฒนาเทคนิคและการเปิดโอกาสให้นักกีฬาได้สั่งสมประสบการณ์ในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ก็ยังมีเสียงสะท้อนจากแฟนวอลเลย์บอลไทยจำนวนไม่น้อย หลายคนมองว่าการพัฒนาเยาวชนยังต้องการความจริงจังและต่อเนื่องมากกว่านี้ บางส่วนถึงกับไปแสดงความคิดเห็นตรงหน้าเพจของสมาคมโดยบอกว่า
ความล้มเหลวของวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นปัญหาเชิงลึก ไม่ใช่ทรัพยากรนักกีฬาไทยไม่ดี แต่องค์รวมการบริหารจัดการพัง mindset ของสมาคม นายก ทีมบริหารที่เน้นระบบครอบครัว คนคุ้นเคย โค้ชออสแพ้เวียดนาม รองบ๊วย วี เอ็น แอล เฟิงคุน U สิบเก้า ล้มเหลวชชล โค้ชยะเอเชียนยูเกมส์แพ้อินโด โค้ชจรัน U สิบหก แพ้ฟิลิปปินส์ อดเข้าชิงแชมป์โลก คนทั้งหมดล้วนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสมาคม โค้ชเหล่านี้ทำเต็มที่แล้ว แต่ปัญหาคือไม่เก่งพอสำหรับระดับโลกและเอเชีย แม้โค้ชออสจะเคยคุมเจ็ดเซียนไต่ระดับโลก แต่ก็วางมือไปเกือบ สิบ ปีแล้ว แต่ด้วยระบบครอบครัวต้องเรียกกลับมาหลังโค้ชด่วน เพราะไม่อยากเรียกคนนอกที่ไม่เข้าใจระบบครอบครัวไทยๆ สมาคมไม่เคยเปิดโอกาสให้คนนอกวนเวียนเรียกแต่ครูที่คุมตามโรงเรียน และสนิทคุ้นเคยให้คุมทีมอยู่ระดับต่างๆ ที่ต้องแข่งระดับโลกและเอเชีย สุดท้ายก็สู้ไม่ได้ เพราะเขามีประสบการณ์สอนเด็กตามโรงเรียนเพื่อแข่งกีฬาภายในประเทศ จะพัฒนาหรือเทคนิคจากไหนพัฒนาเด็ก ตอนแข่งกันเองดูเก่งมาก แต่พอแข่งระดับชาติเอเชียหรือระดับโลก ก็แพ้แบบที่เห็น ด้วยเหตุผล นกรอช้า ไม่แข็งแรง เทคนิคไม่มี ตะบี้ตะบันยัดตบ ไม่ตีทัชหรือหยอด คู่แข่งแก้เกมจับทางได้ ทีมไทยตีติดบล็อกตลอด แถมโดนเขาหยอดเป็นระยะ โค้ชก็ตื่นเต้นจนล้น ตะโกนโหกเวกข้างสนามทำอะไรไม่ได้ เพราะขาดประสบการณ์เทคนิคเกมระดับโลก น่าเห็นใจมากทั้งเด็กทั้งโค้ช ยิ่งตะโกนยิ่งเพิ่มความกดดันให้เด็ก จนรับบอลแรกแหกตลอด ไม่โทษโค้ชเพราะเขาทำเต็มที่แล้ว ในมุม เอฟ ซี ที่ติดตามมานาน ทางแก้ปัญหานี้มีทางเดียว สมาคมต้องเลือกระบบครอบครัว เปิดโอกาสให้โค้ชมืออาชีพนอกครอบครัว ที่โอกาสคุมบ้าง ที่ผ่านมาคุณอาจเก่ง อาจกระดาวหน้า แต่วันนี้ไม่ใช่เวลาของท่านแล้ว เริ่มจากระดับ U สิบหก เพราะถ้าสมาคมยังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม อย่าหวังว่าผลที่ได้รับจะเปลี่ยนแปลง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะหายไปจากระดับโลกตลอดกาล
พูดถึงศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับเกาหลีใต้ค่ะ ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์วอลเลย์บอลยุวชนหญิง U สิบหก ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สอง ทันทีที่ส่งทีมเข้าร่วม ถือว่าเปิดตัวได้ปังมาก และตอกย้ำว่าระบบเยาวชนของเกาหลีใต้แข็งแรงจริง ๆ รวมทั้งต้องขอปรบมือให้ไต้หวัน ที่อัพผลงานจากเหรียญทองแดงเมื่อครั้งก่อน คราวนี้ขยับขึ้นมาคว้าเหรียญเงินได้สำเร็จ เป็นการยืนยันว่าทีมจากเกาะเล็ก ๆ แต่เปี่ยมด้วยเทคนิคและทีมเวิร์กสามารถต่อกรกับชาติยักษ์ใหญ่ได้อย่างสูสี ส่วนจีนแม้จะร่วงไปคว้าเหรียญทองแดง แต่ถือว่าเก็บชัยสำคัญสุดในเกมชิงอันดับ สาม เมื่อล้างตาญี่ปุ่นได้ สามต่อ สอง เซต ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า สิบห้า ต่อ สิบสาม ซึ่งเป็นนัดรีแมตช์จากรอบชิงชนะเลิศเมื่อ สอง ปีก่อน ที่พวกเขาเคยพ่ายคาบ้าน การชนะในครั้งนี้ทำให้จีนจบด้วยเหรียญทองแดง พร้อมสิทธิ์ไปป้องกันแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีหน้าที่ชิลี ส่วนญี่ปุ่นผิดหวังกลับบ้านแบบไร้เหรียญรางวัล ถือเป็นบทเรียนใหญ่ของทีมที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งเอเชียในรุ่นนี้ค่ะ
เมื่อมองภาพรวมของทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมในปี สองพันยี่สิบหก จะเห็นว่าทุกทวีปต่างยกระดับการแข่งขันขึ้นอย่างชัดเจน ไม่มีทีมไหนได้ตั๋วแบบง่ายๆ ความต่างของฝีมือเริ่มลดลงเรื่อยๆ ทำให้ศึกชิงแชมป์โลกปีนี้มีโอกาสพลิกได้ทุกแมตช์ ไม่ว่าจะเป็นทีมใหม่อย่างฟิลิปปินส์หรือทีมที่เพิ่งกลับมาอย่างอาร์เจนตินาสำหรับทีมไทย การได้สิทธิ์ครั้งนี้คือรางวัลของความพยายาม และยังเป็นแรงผลักดันให้โค้ชและนักกีฬารุ่นใหม่เห็นว่า ทุกแต้มทุกทัวร์นาเมนต์ล้วนมีความหมาย เพราะคะแนนอันดับโลกที่สะสมไว้ กลายเป็นประตูเปิดสู่เวทีโลกในวันนี้นั่นเองค่ะ
การกลับมาสู่เวทีโลกอีกครั้งของทีมไทยถือเป็นผลดีมากๆ ในปีหน้าสาวไทย U สิบเจ็ด จะลงสนามในศึกใหญ่ที่ชิลี ร่วมกับอีก ยี่สิบสาม ชาติจากทั่วโลก และนี่คือเวทีที่จะพิสูจน์ว่าลูกยางสายเลือดใหม่ของไทยพร้อมหรือยังที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง แฟนวอลเลย์บอลไทยเตรียมส่งแรงเชียร์ให้แน่น ๆ ได้เลยค่ะ เพราะทุกแต้มบนผืนสนามของประเทศชิลี ไม่เพียงแทนชื่อประเทศไทย แต่แทนหัวใจของคนไทยทั้งชาติ นี่คืออีกหนึ่งก้าวของทีมเยาวชนไทยที่สานต่อความฝันจากรุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่ และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นักกีฬาหลายคนในรุ่นนี้อาจกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เป็นได้
แม้ผลงานจะไม่เข้าตา แต่เด็กไทยเราหลายคนในชุดนี้ก็มีแววมีพรสวรรค์ ถึงจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกตาถูกใจบ้างก็ตาม ขอบคุณทุกแรงใจจากแฟนกีฬาไทยทั่วประเทศ และอย่าลืมติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ